นิทานดราม่ากฎเงาแห่งเงิน อำนาจ และใจคน EP 3 ภาพลวงตาที่ขายได้ ตัวตนคือสินค้าไม่ใช่ความจริง เรไม่ได้เริ่มรวยจากการทำงานหนักขึ้น เขาเริ่มรวยจากการหายไป หายไปจากการเป็นคนที่ต้องพิสูจน์ตัวเอง คืนหนึ่ง เขานั่งฟังคนสองกลุ่มคุยกัน กลุ่มแรกเก่งจริง อธิบายทุกอย่างละเอียด ถ่อมตัว พูดว่ายังต้องเรียนรู้อีกเยอะ กลุ่มที่สองเก่งพอใช้ พูดน้อย หยุดเป็น สบตา พูดแค่ประโยคสั้นๆ และคนทั้งห้องเชื่อกลุ่มที่สอง ตรงนั้นเอง เรเข้าใจความจริงที่เจ็บที่สุดในชีวิต ในโลกของเงิน ความมั่นใจสำคัญกว่าความถูกต้อง คนไม่ตามคนที่รู้เยอะ คนตามคนที่ดูเหมือนรู้พอ เรกลับไปบ้านและเริ่มออกแบบตัวตนใหม่ ไม่ใช่เพื่อโกหก แต่เพื่อควบคุมการรับรู้ กฎข้อที่ 4 ของคน 1%ถูกเขียนไว้แบบเงียบๆว่า ถ้าคุณไม่ออกแบบภาพของตัวเอง ตลาดจะออกแบบให้คุณ และมันจะไม่เมตตา เรเริ่มตัดคำพูด เขาไม่อธิบายที่มา ไม่เล่าความล้มเหลว ไม่พูดว่าคิดว่า ไม่พูดว่าน่าจะ เขาใช้คำว่า นี่คือสิ่งที่ผมเห็น นี่คือเกมจริง ใครไม่เข้าใจไม่เป็นไร คำพวกนี้ไม่ได้เพิ่มความจริง แต่เพิ่มอำนาจ เขาเปลี่ยนเสื้อผ้า ไม่ใช่ให้หรู แต่ให้เรียบ เรียบพอจะไม่มีใครจับได้ว่าเขาพยายาม เขาเปลี่ยนจังหวะการพูด พูดช้าลง หยุดนานขึ้น เพราะคนที่ไม่รีบดูเหมือนมีทางเลือก และโลกก็หลงกล คนเริ่มตีความแทนเขา เขาน่าจะรู้อะไรบางอย่าง เขาไม่พูดเยอะ แปลว่าเขาไม่ต้องขาย คนแบบนี้ไม่จำเป็นต้องอธิบาย นี่คือกับดักทางจิตวิทยาที่แรงที่สุด คนจะเชื่อสิ่งที่เขาคิดเองมากกว่าสิ่งที่คุณบอกเขาตรงๆ เรไม่ได้สร้างความเชื่อ เขาสร้างช่องว่าง ให้คนเอาความเชื่อของตัวเองใส่ลงไป และนั่นคือวันที่เขาเริ่มแพง โดยไม่ต้องเพิ่มคุณค่าใด ๆ เงินก้อนต่อมามาเร็วขึ้น ง่ายขึ้น และอันตรายขึ้น เพราะเรเริ่มรู้สึกว่าเขาควบคุมเกมได้ และกฎของโลกจริงข้อหนึ่งกำลังรอเขาอยู่ เงียบๆ เหมือนเงาใต้แสงไฟ วันที่คุณเริ่มเชื่อภาพลวงตาที่ตัวเองสร้าง คือวันที่คุณกลายเป็นเหยื่อของมัน แต่เรยังไม่รู้ เขายังเมากับสายตาคน กับการถูกเชิญ กับการมีคนฟังโดยไม่ถาม เขายังไม่รู้ว่า เกมต่อไปไม่ใช่เรื่องตัวตน แต่คือเรื่องความโลภ EP 4 ผมจะเล่าให้คุณฟังว่า เรเรียนรู้วิธีปลุกความโลภคนอื่น โดยไม่ต้องสัญญาอะไรเลยยังไง และตอนนั้นแหละ เงินจะไม่ใช่แค่รายได้ แต่มันจะกลายเป็นเครื่องมือคุมคน ถ้าคุณยังฟังอยู่ แปลว่าเกมนี้เริ่มทำงานกับคุณแล้ว